บอกว่าทำไมพรรคส้มเล่นตัวจางไม่ยอมเจรจากับพรรคไหนเอา ก็มันจะเก็บตำแหน่งรัฐมนตรีหรือนายกให้กับไอ้ธนาธรธนาธรเป็นคนลงทุนเป็นเจ้าของพรรคมันโดนเพิกถอนสิทธิ์10 ปีมันก็ไม่ยอมให้ลูกพรรคมันคนไหนได้ไปเพราะลูกพรรคไม่มีใครควักตังค์เลยมันควักตังค์คนเดียว เข้าใจหรือเปล่า มันก็เลยไม่ยอมไม่ให้ร่วมรัฐบาลไงแต่ครั้งนี้ถ้ามันไม่ร่วมมันโง่มากเพราะว่าต่อให้ยุบสภาเลือกตั้งเพื่อไทยก็มา เขามีเงิน เขามีเงินเขามีบารมีเขามีเงินตั้ง500,000 ล้านทักษิณเขามีลูกน้องเขาที่จงรักภักดีเขาทั้งประเทศไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจข้าราชการธนาธรไม่มีบารมีมีเงินแค่ 5,000 ล้านทักษิณมี500,000 ล้าน การเลือกตั้งที่จะชนะเนี่ยธนาธรคิดว่าจะมาฟุกเหมือนกับคราวที่ผ่านมาไม่มีทางแล้วโพลออกมาแล้ว ในกรุงเทพสสเขาจะไม่ได้แม้แต่เขตเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ย เลือกตั้งใหม่เผลอๆธนาธรอาจจะได้ไม่ถึง10 คนแล้วก็เดี๋ยวคดีที่ว่าผ่านกฎหมายในสภาเนี่ย44 คนน่ะอาจจะโดนหลุดจากการเป็นสสก็จะเหลือแค่100 คน ก็จะน้อยกว่าพรรคเพื่อไทย YUN บอกว่าทางออกการเมืองที่ดีที่สุดคืออะไรคะเอาก็โหวตเลือกนายกแค่นั้นเอง ตามกฎหมายที่ บัญญัติไว้โหวตเลือกนายกสสก็ยกให้ใครคนนั้นได้คะแนนเสียงก็จัดตั้งรัฐบาล ตามที่กฎหมายบัญญัติไว้ ตุ่นบอกสวัสดีค่ะวันนี้แม่โฆษณาแบบนิ่มๆค่ะ กินลำไยเยอะ เสียงแหบเสียงแห้งค่ะ คุณยอเจริญบอกสั่งชาไทยก็ได้ชาไทย3 ถุงค่ะกลับขอบพระคุณค่ะ คุณนกบอกแม่คิดว่าใครเหมาะสมเป็นนายกคะ มันก็มีแคนดิเดต5 คนเนาะ ก็มีชัยอะไรอ่ะ ชื่ออะไรอ่ะ จำชื่อไม่ได้แล้วที่เป็นแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทย แล้วก็อนุทินแล้วก็ประยุทธ์ แล้วก็จุรินทร์แล้วก็พีรพันธ์จุรินทร์นั่นเป็นไม่ได้หรอก ไม่มีบารมี อนุทินถามว่าเป็นได้ไหมเป็นไม่ได้หรอกสสมึงแค่70 เสียงมึงจะเป็นนายกเหรอ แล้วมึงมีผลงานอะไร ตั้งแต่มันเป็นมาไม่เคยมีผลงานอะไรเป็นรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขตอนที่ประยุทธ์เป็นนายกมันก็เอาวัคซีนอะไรก็ไม่รู้ เป็นแสนล้านเอามาฉีดให้เราแล้วไม่มีประโยชน์ตอนนี้ยังวัคซีนอ่ะเหลืออยู่ในโกดังอ่ะ เยอะแยะรอเอาไปทิ้งหมดอายุแล้วป่านนี้ มันเป็นมันทำอะไรได้มันเก่งอะไรมันไม่เก่งเลย มันไม่มีวิสัยทัศน์อะไรเลยสร้างสภา 70,000 ล้านเนี่ยมันรับเหมาได้สัมปทานไป สภา 70,000 ล้านรั่วเห็นแล้วปะ 70,000 ล้านรั่วเดี๋ยวไอ้นั้นถล่มลงมามันยังไม่มีปัญญาแก้ไขให้เขาเลยโดนเขาปรับวันละหมื่นวันละหมื่น นะก็ตัดไป2แล้วใช่ไหมก็เหลือแต่ประยุทธ์แล้วก็ของพรรคเพื่อไทยแต่ตามกฎหมายแล้วพรรคเพื่อไทยเขาเสียงข้างมากเขาต้องได้โหวตแคนดิเดตเขาก่อน ต้องให้แคนดิเดตของเขาอะถ้าไม่ได้ก็อีกอย่างหนึ่งใช่ไหม แล้วก็จะไปเอาคนอื่นก็อีกอย่างหนึ่งแต่ประยุทธ์อะเขาอันดับ3เพราะว่าสสพรรคเขาอะได้แค่20กว่าคน เข้าใจหรือยัง ปาวานเกยเต้นบอกชัยเกษมความจำแม่เสื่อมนึกชื่อมันไม่ออกชัยเกษมมันก็แก่มันก็ป่วยบ่อยแต่มันเป็นคนแบบเคยเป็นอัยการสูงสุดแล้วมันก็แบบเรียน กฎหมายอ่ะเรียนมหาลัยที่ดังที่สุดในโลกต่างประเทศอ่ะแล้วมันเรียนจุฬามันได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ไอ้ชัยเกษมเนี่ย มันเรียนเก่ง เป็นอัยการสูงสุดเก่งเรื่องกฎหมายภาษาก็เก่ง ปาวานเกยตื้นบอกท่านเป็นคนตรงๆ แก้มยุ้ยปากแหลมมาแม่ เล่าข่าวทิศสมปองให้ฟังหน่อยสรุปคือเขาเอากูไม่ยุ่งกับมันค่ะ กูไม่ยุ่งกับมันกูไม่เล่ากูรำคาญวันนี้มีแต่คนก็สนใจ เรื่องใครจะเป็นนายกอีควายนี่ก็ไปพูดเรื่องอื่นใส่หัวไปอีสัตว์โง่ ตาต้าคนที่ไม่มีผลประโยชน์คอมเมนต์มาว่าแม่เคยไปกินร้านเจ๊ไฝเคยไม่เคยไปนั่งกินปี 2561เราทำรายการเนี่ย แดกไปด่าไปช่วง4 ทุ่ม แล้วก็ บ้านแอปฟ้าแล้วก็ ใช้ตะกร้องไปซื้อไม่อร่อยแพงตอนนั้นไข่เจียวปู800ผัดซีอิ๊ว550ราดหน้า550ไม่ได้อร่อยเลยไม่อร่อยและแพงชิบหายครั้งเดียวไม่เคยจะซื้อกินอีกเลยตลอดชีวิต นิโนโบบะบอก คอมเมนต์ให้แม่ขอบคุณมากนะคะนิโนโบมะขอบคุณมากๆค่ะ เอเอใช้ดีคอมเมนต์ว่าชงวรเดชนามสมมุติ คอมเมนต์บอกมีส่วนลดไหมครับจัดโปรหน่อยครับ3 แถม 2จัดโปรชาไทยกูไม่จัด นี่กูขายอีกวันเดียวก็หมดแล้วทำไมกูต้องจัดให้มึงแดก มึงก็รอไปมึงก็ไปแดกน้ำก๊อกเลยป่ะ คนอย่างมึงไม่มีวาสนาได้แดกชาไทยกูขายอีกวันนี้วันเดียวก็หมดแล้วมึงรู้หรือเปล่า แล้วกูก็ไม่ทำอีกเลยตลอดชีวิตเพราะกูขายขาดทุน นี่ ราคา500 บาท ขาย100กูขาดทุน วันนี้หมดแล้ววันนี้วันเดียวแล้วก็หมดแล้วไม่มีของแล้ว แล้วก็ไม่มึงไม่ได้แดกหรอกวาสนามึงไม่มี ถ้าคนฉลาดเขารีบกดเลยได้แดกแต่กล้องจะขอกูบอกแม่ผมขอ2 ซองบอกไม่ต้องกูจะเก็บไว้ขาย มันบอกอุ้ยเดี๋ยวมันเสียดายเนี่ยผมไม่ได้กินเลยตลอดชีวิตบอกมึงไม่ต้องแดก หมั่นไส้ ช่องกี้เองจะบอกนายกใครเหมาะสุดตอนนี้ครับอ่ะฉันคงไม่มาบอกหรอกว่าใครเหมาะสุดเพราะว่าฉันไม่เลือกฉันเกลียดทุกคน ถ้าถามแล้วฉันพูดให้เธอฟังแล้วเธอไปคิดเองแล้วกันว่า พรรคเพื่อไทยอ่ะ เขามีสสเยอะแต่เขาก็ยังน้อยกว่าพรรคประชาชนแต่พรรคประชาชนเนี่ยมันส่งคนเป็นนายกไม่ได้เพราะมันเสนอชื่อพิธาคนเดียวเป็นแคนดิเดตนายกพิธาถูกเพิกถอนสิทธิ์ไป10 ปีมันเป็นไม่ได้มันโดนเพิกถอนสิทธิ์แล้วไอ้เท้งนี่มันไม่มีสิทธิ์เพราะว่าเขาไม่ได้เสนอชื่อเป็นแคนดิเดต เพราะฉะนั้นอันดับที่สำคัญที่ถูกต้องที่สุดตามกฎหมายกำหนดก็คือพรรคเพื่อไทยเพราะเขามีสสมากกว่าไอ้ภูมิใจไทยภูมิใจไทยมีสสแค่70เพื่อไทยมี100เศษ ใช่ไหมแล้วก็มาไอ้ประยุทธ์อันดับ3ประยุทธ์เนี่ยมันเคยเป็นมาแล้ว10 ปี มันก็ไม่ได้มีอะไรดีเลยต้นเหตุของการเกิดสงครามครั้งนี้ก็มาจากไอ้ประยุทธ์3 ป.เนี่ย ไปยกที่ดินของเราอ่ะซึ่งมันอยู่ในแผนที่อย่างที่ฉันไปมาช่องสงามก้าวขาไปปุ๊บแม่งเป็นคาสิโนเป็นพวกเขมรเปิดร้านค้าใหญ่โตเหมือนกันของเราเป็นป่ายางเลยคนไทยไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยแต่พอก้าวขาเข้าไปเป็นบ่อนคาสิโนของไอ้เขมรตรงนั้นนะอนุมัติโดยไอ้ประยุทธ์กับไอ้ประวิตร แล้วตอนนี้มีคลิปที่คุณสนธิลิ้มทองกุลเอามาเผยแพร่นะเป็นคลิปที่ไอ้ประวิตรวงษ์สุวรรณนะตอนนั้นน่ะไอ้ อภิสิทธิ์เป็นนายกแล้วมันเป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมเป็นรองนายกฝ่ายความมั่นคง แล้วก็ประชุมร่วมกับไอ้เทือกกับอภิสิทธิ์ คลิปออกมาเลยมันไอ้ประวิตรยืนยันว่าบ้านหนองจานเนี่ยเป็นของเขมร ไม่มีโฉนด และตอนนี้เป็นยังไง ทหารชุดนี้ดีตั้งแต่ผู้บัญชาการทหารสูงสุดตั้งแต่ผู้บัญชาการทหารบกตั้งแต่ ทหารอากาศทหารเรือดีหมด แล้วก็มาที่แม่ทัพภาค2ก็ทำความจริงให้ปรากฏ จนตอนนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วแม่ทัพภาคหนึ่งต้องยอมให้ไอ้ตรงที่เรากั้นรั้วถอยกลับไปถึงนั่นน่ะแล้วก็เริ่มสิทธิ์กันใหม่ ชาวบ้านดีใจ40 ปีที่ดินของตัวเองแต่ไปทำกินไม่ได้โดนเขมรเอาไป ทหารเขมร แล้วก็มาขายให้เมียคนไทยที่เป็นเมียไอ้ทหารเขมรเดี๋ยวนี้ไปเป็นกำนันเนี่ย ไร่ละหมื่น มันซื้อไว้คนเดียวเกือบ300 ไร่ ทำไร่ข้าวโพดไร่อ้อย พวกมึงก็เอาไปคิดกันละกันว่าสมัยไอ้ประยุทธ์เป็นนายกอ่ะมันไม่ปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันปล่อยให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยหลอกลวงคนไทยได้เงินไปตั้งแสนล้านในที่สุดเราก็รู้แล้วว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่ในเขมร ถึงสาเหตุว่าทำไม10 ปีที่ประยุทธ์เป็นนายกเขมรมันไม่มาวอแวร์ก็มันมีผลประโยชน์ร่วมกัน ยกที่ดินให้มัน ไปที่ของประเทศไทยยกให้มันเปิดคาสิโน แล้วมันก็มีคนไทยเป็นเจ้าของแหละคือนักการเมืองแล้วก็นายพล เป็นทหารนายพลที่เป็นตำรวจ มึงก็ไปคิดดูกันแล้วกันว่า มันอยู่10 ปีมันไม่ทำเหี้ยอะไรเลย มันไม่ทำเหี้ยอะไรเลย แล้วทำให้เขมรเคยตัวไงพอตอนนี้เราจะมายึดอ่ะ มันก็จะมาลบกับเราเห็นไหม เพราะอะไรอ่ะเพราะไอ้ประยุทธ์กับไอ้ประวิตรกับไอ้ป๊อก มันมีผลประโยชน์ร่วมกันกับเขมรมันยกแผ่นดินของเราให้มันน่ะ การเนี่ย ทั้งประเทศนะเขาเกลียดประยุทธ์จะตาย เพราะมันเป็นนายก10 ปีมันเป็นรัฐบาล10 ปีมันไม่เคยให้สวัสดิการอะไรกับทหารเลย พรรคเพื่อไทยมาเป็นแค่2 ปี เศรษฐามาเป็นขึ้นเงินเดือนให้ข้าราชการทั่วประเทศเลย ปีที่แล้วอะ วันที่1 พฤษภาคมวันแรงงาน เข้าใจหรือเปล่า มันยิ่งมันเป็นนายกและตัวมันเป็นทหารมันยิ่งกดขี่ทหารไม่ให้สวัสดิการอะไรกับทหารเลย ไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่กล่องหนึ่งมี10 ซองชงได้10 แก้ว แล้วก็พรรคเพื่อไทยนี่เป็นรัฐบาลมา2 ปีตอนนี้ประชาชน ที่รักษาโรค30 บาทรักษาทุกโรคไม่ต้องไปโรงพยาบาลนะ สามารถไปรับยา ได้ กับร้านยาที่เข้าโครงการ ไปแจ้งร้านยาได้เลยพวกนี้ที่เข้าโครงการป่วยเป็นอะไร เดี๋ยวฉันจะให้ตากล้องไปแจ้งเพราะว่าตากล้องอ่ะขาเป็นเชื้อรา ไม่รู้เขาจะให้หรือเปล่านะจะลองดูเพราะเราซื้อยาทาแก้เชื้อราเนี่ยซื้อเปลืองมากละหลอดหนึ่งนะ110 บาทนะซื้อที่ประตูน้ำขายส่งนะถ้าไปซื้อที่อื่น160นะซื้อที6 หลอดนะได้110 บาท แพงมาก ซื้อน้ำเกลือนี่เมื่อก่อนขวด50ล่าสุดให้ร้านเสื้อยืดไปซื้อ10 ขวดล้างจมูกขวดละ55แต่ฉันก็ไม่ได้ต่อว่าร้านเสื้อยืดหรอกว่าไปซื้อร้านไหนทำไมมันแพงวะแพงไปตั้งขวด5 บาท10 ขวดก็50 บาท ไม่อยากจะจู้จี้เขาไปซื้อให้ก็บุญแล้ว อินกี้แซนบอกว่าตกลงแม่อยู่ฝ่ายไหนอ๋อฝ่ายประชาชนค่ะ อยู่ฝ่ายประชาชนให้ความรู้กับประชาชน ไม่มีการหลอกลวงประชาชน ให้ข้อมูลข้อเท็จจริงกับประชาชนเข้าใจไหม ถ้ามึงฉลาดมึงต้องขอบคุณกูที่กูอธิบายแต่ละคนเป็นยังไงเป็นยังไง มึงก็เอาไปคิด ถ้ามึงไม่เชื่อกูมึงก็ไปดูสนธิลิ้มทองกูล มึงก็ไปเข้า Google Search เลยว่ามันจริงอย่างที่กูว่าหรือเปล่า แค่นั้นแหละอีควายไม่ต้องมาถามแม่อยู่ฝ่ายไหนกูไม่มีอยู่ฝ่ายไหนเพราะพวกมันไม่เคยมาให้กูแดกใครมาเป็นกูก็ต้องทำมาหาแดกเพราะมันไม่ได้มาให้กูแดก พวกมันเข้ามามันก็เข้ามาโกงกิน คือประเทศเราอ่ะมันไม่ต้องมีสสสว ได้เลยเพราะว่าพวกนี้ไม่ได้มีประโยชน์สงครามที่ผ่านมาเราก็เห็นกับตาแล้วว่าเลวทุกคน พรรคประชาชนก็เลวยิ่งเลวยิ่งกว่าเลยเข้าข้างเขมรเข้าข้างพม่า แล้วก็คอยโจมตีดิสเครดิตทหาร ทำลายความมั่นคงของประเทศ เพราะฉะนั้นกูไม่ได้ยืนเคียงข้างนักการเมืองพวกกูเกลียดทุกพรรคกูเกลียดทุกคน แต่กูจำเป็นต้องให้ความรู้กับประชาชนว่าใครเป็นยังไงอะไรยังไงเข้าใจหรือเปล่าอีควาย แอมฟิน คอมเมนต์มาว่าสั่งแล้วจ้า กินของอร่อยจ้าขอบคุณค่ะช่องแคดดี้ มาเป็นพื้นกันนะกดติดคอมเมนต์ว่ารักแม่ขอบคุณค่ะ คุณบุญมี โพสีคอมเมนต์บอกถูกต้องที่สุดกับแม่ขอบคุณค่ะ ช่องคนไม่มีแฟนบอกชอบแม่ลีน่าค่ะขอบคุณค่ะ คุณช่องจกจิ๋มมาจิ้มแจ่ว คอมเมนต์มาว่าชาไทยชาไทยขอบคุณนะคะขอบคุณกดตะกร้าเลยค่ะกดตะกร้าเลยนะคะ คุณสาริสาคอมเมนต์มาว่าแม่น่ารักจังเลยค่ะคุณบิ๊บอกว่าใครนายกคนต่อไปคะแม่ สำหรับฉันนะ ถ้าธนาธรมันเป็นคนฉลาดมันต้องคิดว่าในภายภาคหน้า ยังไงมันก็ต้องร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย ต่อให้ยุบสภาพรรคเพื่อไทยก็มาเป็นอันดับหนึ่ง มันต้องเลือกพรรคเพื่อไทย เพราะว่า มันจะได้เป็นรัฐบาลทุกสมัยร่วมรัฐบาลกันไปทุกสมัย ถ้าตอนนี้มันไม่เอานะเขาเสนอเก้าอี้ให้มันแล้วบอกไม่เอากูขอเป็นฝ่ายค้านนะ ชาติหน้ามันก็ไม่ได้ร่วมรัฐบาล ไอ้ธนาธรนะ ไม่มี คุณภาพ ไม่เก่งเก่งแต่ว่าตีฝีปากในสภา คนเก่งไม่มีมีแต่ธนาธรเท่านั้นที่เก่ง แอมบอกหนูก็คิดแบบแม่จ้าขอบคุณค่ะปีเตอร์แรปปิดก็คอมเมนต์มาว่า ถูกแม่ถ้ามันฉลาดไงมึงจะเลือกคบใครอ่ะ มึงจะไปเลือกคบอีภูมิใจไทยอ่ะ70เสียงของมันอ่ะ เป็นงูเห่าตั้งกี่เสียงจากพรรคอื่น แล้ว ไอ้อนุทินมันไม่ได้มีวิสัยทัศน์อะไรเลย เป็นรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขอ่ะเฉพาะวัคซีนที่มาฉีดให้พวกเราอ่ะ ยังไม่มีประโยชน์เลยแต่ไปลงทุนต้องเป็นแสนล้านอ่ะ แล้วก็มาบังคับ ข้าราชการทุกคนต้องฉีดตากล้องเนี่ยเป็นทหารอ่ะโดนบังคับฉีดไป6 ครั้ง จนเดี๋ยวนี้ ขี้โรคเลย กู66อ่ะกูยังแข็งแรงกว่ามันเนี่ย มัน37อ่ะ เดี๋ยวก็ผื่นขึ้นเดี๋ยวก็ผื่นขึ้นแพ้ คันไปทั้งตัวเดี๋ยวเป็นงูสวัสด์เดี๋ยวเป็นนู่นเป็นนี่ ก็เพราะว่าไปถูกฉีดเชื้อโรคตั้ง6 ครั้ง ไม่ฉีดก็ไม่ได้ นายเป็นทหารพอนายมันก็กลัวตายกลัวลูกน้องเอาเชื้อโรคมาติดบังคับให้ฉีด ไม่ฉีดก็ติดคุกทหาร และฉีดเชื้อโรคเข้าไป6 ครั้งกูไม่ได้ฉีดเลย เพราะกูไม่ได้ทำงานกับใครกูไม่ได้เป็นข้าราชการอะไรใครก็บังคับกูไม่ได้ กูเป็นเอกชน กูไม่ได้ฉีดเลยกูยังแข็งแรงกว่าตะก้องเลย พวกมึงเอาไปคิดดูกันแล้วกัน แล้วก็นโยบายกัญชา ก็มาหลอกว่าโอ้ปลูกขึ้นมาแล้วจะขายได้โลหนึ่ง3 ล้านโอ้ยชาวบ้านลงทุนกันใหญ่ไปปลูกกันใหญ่เลย ปัจจุบันพวกมึงรู้ไหมกัญชาโลเท่าไหร่ ถ้ากัญชาไทยอ่ะ โลละ 1,000 บาท แต่ถ้ากัญชาของนอก โลหนึ่งก็ตก 10,000แล้วมึงไปถามเกษตรกรเนี่ยเจ๊งกันโอ้โห กู้หนี้ยืมสินมา มันมีนโยบายอะไรที่ มันทำให้ประชาชนได้ดีหรือเปล่า ไม่มี นโยบายหาเสียงที่ได้นั้นก็โกหกตอแหลหลอกลวงประชาชนมาปลูกกัญชาเจ๊งกันหมด เป็นหนี้เป็นสิน มึงไปถามชาวบ้านได้เลยที่ปลูกอ่ะ ตอนนี้ร้านค้าต่างๆที่ขายก็เจ๊งกันหมดเพราะว่า รัฐบาลพรรคเพื่อไทยให้เป็นผิดกฎหมายแล้ว เอาไว้รักษาโรคอย่างเดียว นี่พานุพงศ์บอกแมสกล่องละเป็นร้อยอ๋อแมสกล่องละเป็นร้อยมันฝีมือพรรคประชาธิปัตย์ กับอีมัลลิกาบุญมีตระกูลกับไอ้จุรินทร์นั่นแหละ มันเป็นกระทรวงพาณิชย์ไงมันไม่ดูแลไงปล่อยให้แมสขึ้นราคาขาดตลาด ฉันไม่ได้เป็นพวกใครหรอกฉันเกลียดทุกคน แคนดิเดตตั้ง5 คนกูก็เกลียดแม่งทุกคนกูไม่ชอบสักคนเลย เพราะว่าพอเราเห็นว่าที่เราต้องรบกับเขมรเนี่ยและทหารตายตอนนี้16บาดเจ็บอยู่ในโรงพยาบาล500นะ แล้วก็ขาขาด6นะ และเศรษฐกิจจังหวัดชายแดนและประชาชนตายอีกบ้านประชาชน โดนปืนใหญ่และพังเสียหายอีก แล้ว7 จังหวัดนั้นเนี่ยเศรษฐกิจแย่เลยเพราะแม่ไปมาแล้วทุกจังหวัด มีประชาชนร้องเรียนแม่บอกโอ้แย่เลยขายของไม่ได้เลยโรงแรมการท่องเที่ยวอะไรพังหมด ไม่ได้เสียหายเนี่ย3 เดือนมาแล้วนะเนี่ยเสียหายไปประมาณ 10,000 ล้านละ เสียหาย 10,000 ล้านนะ รวมทั้งงบประมาณในการใช้รบรวมทั้งอาวุธที่ใช้รบ ตาลพงประยูนบอกจริงค่ะแม่ ไม่ชอบใครเลยสักคนค่ะเจนจิราบอกทำมาหากินเลี้ยงปากท้องตัวเองใช่ เราเห็นสงครามที่ผ่านมาไหม บ้านเมืองมีอย่างนี้แทนที่พวกสสสว จะลงพื้นที่ไปเยี่ยมประชาชนไปช่วยประชาชนไม่มีมีแต่พวกเรากันเองเนี่ย ควักเงินฉันน่ะ3 เดือนฉันหมดไป300,000ไปเยี่ยมผู้ประสบ ภัยศูนย์พักพิงทั้งศรีสะเกษทั้งสุรินทร์ ไปให้เงินทหารที่ขาขาดไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลเลยแล้ว ก็เอาอาหารไปให้นะ ซื้อเสื้อผ้าถุงเท้ากางเกงในเสื้อยืดกางเกงวอร์มไปให้ทหาร ไปเยี่ยมทุกที่ยกเว้นภูมะเขือยังไม่ได้ไปเพราะมันไกลเราต้องหยุดยาวหลายๆวัน ฉันยังหมดไป300,000เลยขนาดฉันจนๆไม่มีเงิน แล้ววันนี้ไอ้เศรษฐาอดีตนายก เมื่อวานนี้ขนไอ้บังเกอร์ไว้มันผลิตเอง รวยเป็นแสนล้านนะขี้เหนียวชิบหาย ขนบังเกอร์4 อันไปให้ประชาชนแถวอุบล ฟรี คือมึงโคตรขี้เหนียวเลย มึงเคยเป็นถึงอดีตนายกเนาะ แล้วมึงอ่ะไม่ช่วยเหลือมึงให้แค่นี้ ฉันรู้สึกว่าเขาขี้เหนียวมาก พี่เหมาจ้าบอกไม่ชอบสักพรรคเลยเลือกมาก็ไม่ดีมีแต่กินบ้านกินเมืองพรรคเพื่อไทยก็ไม่เอาอนุทินก็ไม่เอาส้มก็ไม่เอา AOUE แบบไม่ต้องมีรัฐบาล เอาแค่ทหารกับรอ10พอไม่ได้ เรายังมีข้าราชการ ทุกวันนี้เอกชนเราแข็งแกร่ง แล้วก็ข้าราชการที่เขาทำงานทุกกระทรวง ไม่มีรัฐบาลเขาก็ทำงานกันอยู่แล้ว ทุกกระทรวงอะ ที่รับผิดชอบต่องานอยู่แล้ว มีรัฐบาลก็แค่มามีนโยบาย กำกับนโยบายที่เขามีเท่านั้นเอง คุณกรณ์บอกชาไทยอร่อยครับขอบคุณค่ะ BM แบมบอกอยากให้แม่ลงนายกเอาขอบคุณมากค่ะ ซิงเกิลบอกว่าแม่หมดไม่คาน้ำแปลว่าอะไรฟังไม่เข้าใจ แม่หมดไม่คาน้ำแปล HAKILIN บอกว่า ฮาคิลินมาอยากให้ชาไทยแม่ใส่โปรตีนดื่มแทนเว มึงไม่ต้องมาคิดแทนกูหรอกกูขายวันนี้ก็หมดแล้ว แล้วกูก็ไม่ทำอีกเลยตลอดชีวิต ขายหมดนี่เจ๊งล้านกว่าบาทไม่ต้องมาเสือก ไม่ต้องมาคิดแทนเลยอย่ามาเสือก กูขายแค่100 เดียว500กูขายแค่100 เดียว จะใส่นู่นใส่นี่อีสัตว์ อย่าเสือก นี่กูมีน้ำมัน MCT ชนิดผงเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ช่วยในการบำรุงสมองบำรุงผิว แล้วก็มีชาดำผงสำเร็จรูปมีผงบิวเบอรี่ แล้วก็มีสารสกัดจากถั่วขาวสารสกัดจากโกจิเบอรี่บำรุงผิว มีวิตามินซี500 เท่า แล้วมีสารสกัดจากชาเขียวแล้วก็สารสกัดจากทับทิม แล้วก็สารสกัดจากอะเซโรราเชอรี่สารสกัดจากเจียวกู้หลาน ต้านเป็นใบชาที่ดังที่สุดในทางภาคเหนือดังที่สุดในโลก แล้วก็สารสกัดจากเมล็ดองุ่น ส่วนผสมกูมีตั้งเยอะ อีสัตว์100 เดียวยังไม่มีปัญญาซื้อแดกเลย มาใส่นู่นใส่นี่ไม่ต้องมาเสนอก็ไปทำขายเองสิไปทำแดกเองเลย อย่าเสือก แบบนี้ TikTok มันให้คนจีนมาทำขายในแพลตฟอร์มคนจีนเอาเงินที่ผิดกฎหมายค้ายาเสพติด การพนันออนไลน์ call center สั่งจีนผลิตทีเป็นร้อยล้านชิ้น แล้วก็มาตัดราคาพวกเราจนพวกเราเจ๊งต่อไปมันก็ผูกขาดเจ้าเดียว คนไทยเจ๊งกันหมด ยังจะมาเสือกถ้ากูทำใส่คอลลาเจนมาขายกูก็ต้องขายละ อย่างน้อยๆซองหนึ่งต้องขาย280มึงมีปัญญาแดกเหรอ100ยังไม่มีปัญญาซื้อแดกเลยทำเป็นมาดัดจริตมาแนะนู่นแนะนี่ไปทำให้ตัวมึงมีแดกก่อน นะเนยบอกกินข้าวเที่ยงหรือยังคะกินเมื่อกี้ค่ะกินเป็นข้าวเช้า อุตส่าห์ไปเพื่อให้ไปรับบัตรคิวไงจะไปกินในตีน้อยโกงไงแล้วพนักงานมันเหี้ยตอแหลหลอกลวง18มงกุฎ บอกเราว่า11โมงได้รับบัตรคิวแล้ว126 127มันบอกให้11โมงมา standby 11โมงไปถึงไอ้ชุดแรกที่เข้าไปแดกยังไม่ออกมารอจนเที่ยงชุดแรกก็ยังไม่ออกมาก็เลยกลับเลย ก็เลยมาอุ่นกับข้าวกินที่บ้านเลย อิ่มแล้วแค่นี้ก็มีชีวิตไป1วันแล้วอะ